สวัสดีครับสำหรับท่านที่ใช้ Honda Civic FB นะครับ เดิมแล้วนะฮะ คันนี้อัปเกรดเป็นซีนอนแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานมาอยู่แล้ว คันนี้ทำจากที่อื่นมาครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าแสงไฟต่ำแทบไม่เห็นเลยนะครับ แสงบางมากๆเลย ทางร้านก็ได้ทำการอัปเกรดนะฮะตัวโปรเจคเตอร์ที่เห็นอยู่นี้คือโปรเจคเตอร์เดิมนะครับ และนี่คือโปรเจคเตอร์ลูกใหม่ สังเกตดูความใสหน้าเลนจะต่างกันนะครับ ขนาด 3 นิ้วเหมือนกัน ไปดูที่โปรเจคเตอร์เดิมนะครับ ภายในโครเมียมเนี่ยหรือเรียกว่าจานฉายเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ตามความร้อนของหลอดที่ใช้ แล้วก็ในส่วนของตัวลูกแก้วนะฮะที่เขาบอกว่าสามารถนำมาเช็ดทำความสะอาดได้ จริง ๆ ก็นำมาเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็กลับไปใช้ตัวโปรเจคเตอร์เดิมได้ แสงที่ออกมาก็จะสว่าง แต่ทางร้านเราแนะนำลูกค้าบอกว่าจบไปเลยอัปเกรดโปรเจคเตอร์ลูกใหม่ไปเลย ก็ได้ทำการติดตั้งครับ จากนั้นก็มาเช็คระดับวัด cut off ฮะระดับความสูงต่ำของไฟหน้า เดี๋ยวเรามาชมตอนเสร็จนะครับ และนี่ก็คือแสงของไฟหน้านะฮะระดับอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าอัปเกรดตรงไฟสูงเป็นหลอด LED ด้วย จะเห็นได้ชัดเลยว่าสว่างมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราให้ดูกันอีกรอบหนึ่งฮะ ในส่วนของ Daylight นะฮะ Daylight คริสตัลกับวงแหวนนะครับ ลูกค้าติดตั้งจากที่อื่นมาก่อนแล้ว วันนี้เราก็ได้ทำการอัปเกรดแค่ตัวโปรเจคเตอร์ คันนี้ไม่ได้ test แสงบนถนนตอนที่มืดนะครับ เนื่องจากลูกค้ารีบกลับ แต่บอกเลยว่า สว่างสุดถนนสุดสายตาแน่นอน Daylight ข้างนี้ก็ดับไปครึ่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าลูกค้าทำการเปลี่ยนเป็น All Blue ของทางร้าน ไม่ต้องกลัวแยงตารถที่สวนมาครับ มี cut off คมชัด สวัสดีครับ